คู่แรกครับลิเวอร์พูลเจอกับบาเยิร์นมิวนิคคู่ที่2แอสทาน่าเจอกับดินาโมซาเกร็บของอาร์เซนอลเจอกับโมนาโกเจอกับ HJK เฮลซิงกิมัคคาบี้ไฮฟาเจอกับเชอริฟติลาโพและกาลาตาสลายเจอกับซันกิลิสก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไปลุยกันที่คู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นบอลเต็ง VIP ด้วยลิเวอร์พูลครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเตะกันในเวลา 6:30 นครับราคาแรกเปิดมาคู่นี้ให้บาเยิร์นมิวนิกนะครับต่อปอป่าในซีซั่นที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจบอันดับที่ 5 ในพรีเมียร์ลีกนะครับพวกเขาแข่งไป 38 นัดทำได้ 67 แต้มส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะฮะจบด้วยการเป็นแชมป์ของบุนเดสลีกานะครับทำไปทั้งหมด 71 แต้มจากการแข่ง 34 นัด Head to Head ของคู่นี้ครับ 3 นัดหลังสุดที่เจอกันครับลิเวอร์พูลชนะ 2 เสมอไป 1 บาเยิร์นไม่ชนะเลยนะครับเกมล่าสุดเล่นกันในบ้านของบาเยิร์นครับลิเวอร์พูลบุกไปชนะได้ 3-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในปี 2019 ซึ่งเกมนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลครับโดนต่อเลทปอปาแล้วลิเวอร์พูลชนะได้แปลว่าลิเวอร์พูลหวานเจี๊ยบและจากการเจอกัน 3 ครั้งนี้นะครับลิเวอร์พูลกินตังทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไปได้ 2 ครั้งฮะส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลครับชนะ 7 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครทำเงินไป 4 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดนะฮะอุ่นเครื่องเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ 4-0 นะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกเล่นไป 10 เกมชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 ทำเงินไปแค่เกมเดียวจบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดนะครับอุ่นเครื่องนะฮะบุกไปชนะคาวาซากิฟอนตาเล่ 1-0 ครับ ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังสุดลิเวอร์ยิงไป 28 เสีย 15 ผลต่างบวก 13 เฉลี่ยยิงได้ 2.8 ลูกต่อเกมส่วนบาเยิร์นยิงไป 18 เสีย 12 ผลต่างบวก 6 เฉลี่ยยิงได้ 1.8 ลูกต่อเกมครับความพร้อมในวันนี้นะฮะทางด้านลิเวอร์พูลครับน่าจะ full team ไม่มีรายชื่อตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับโดยตัวหลักนำทีมโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวินนูเยสหลุยส์ดิอาซส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกฮะตัวเจ็บค่อนข้างจะมีเยอะอยู่นะครับแต่ว่าตัวหลักๆอย่างโยชัวคิมมิดเลรอยซาเน่จามามูเซล่ายังคงอยู่และเกมนี้อาจจะได้เห็นฟอร์มคิมมินแจด้วยนะครับแฮนดิแคปก่อนไหลราคาบนตอนนี้ให้บาเยิร์นมิวนิกต่อเสมอครับราคา2ต่อปอสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3.5 ราคา2อยู่ที่ 3.75 ครับ แวะมาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกันหน่อยฮะลิเวอร์พูลครับถ้าเป็นฝ่ายรองในเลทราคาปอปาผ่านได้ถึง 4 ครั้งจาก 5 ครั้งส่วนบาเยิร์นมิวนิกถ้าเป็นฝ่ายต่อเลทราคาต่อปอนะครับพวกเขาผ่านได้ทั้งหมดเลยนะครับ5 ครั้งสูงต่ำกำแพงที่ 3.5 ลิเวอร์จูราคานี้ 5 ครั้งผ่านได้ 2 ครั้งส่วนบาเยิร์นผ่านได้ 3 ครั้งจาก 5 ครั้งครับแล้วมาดูฟอร์มของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับ3เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาอุ่นเครื่องยังไม่แพ้ใครนะครับมีเปิดด้วยการที่เอาชนะคาสลูมา 4-2 ครับเสมอกอยเตอร์เฟิร์สนะฮะ 4-4 และเกมล่าสุดถล่มเลสเตอร์มา 4-0 ครับจบสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะฮะแต่จะมีเกมหนึ่งครับที่เสมอกับกอยเตอร์เฟิร์สเนี่ยทำกำไรไม่ได้นะส่วนอีก2เกมก็หวานเจี๊ยบไปนะครับส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอุ่นเครื่องมา2เกมนะครับแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 มาเกมหนึ่งแล้วก็บุกไปชนะคาวาซากิฟอนตาเล่มา 1-0 แต่ดูจากรายชื่อตัวผู้เล่นครับยังไงก็จะเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ดูเหนือกว่าเพราะว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมีปัญหากับกองกลางมีการเสริมแม็กอลิสเตอร์เข้ามาเสริมโซบอสไลน์เข้ามานะครับแต่ว่าพวกเขาก็เป็นนักเตะใหม่ยังต้องปรับจูนกันอีกนิดหน่อยส่วนตัวเก๋าอย่างเตียโกอาคันทาร่าก็ยังไม่พร้อมที่จะประคองนะครับน้องๆในทีม ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลขาดกองกลางตัวรับธรรมชาตินะครับเกมที่ผ่านมาเอาเคอร์ติสโจนไปยืนนะฮะถึงแม้ว่าจะเก็บบอลได้อะไรได้แต่ว่าในเรื่องของการเข้าปะทะเนี่ยยังทำได้ไม่ดีเท่ากับฟาบินโญหรือเฮนเดอร์สันที่ปล่อยตัวออกไปแต่บาเยิร์นมิวนิกเองนะครับเสริมกองหลังอย่างคิมมินแจมาแล้วกองกลางพวกเขามีตัวเด็ดๆแน่นๆอยู่แล้วนำทีมโดยโจชูคิมมิสจามามูเซียล่าปัญหาของบาเยิร์นอย่างเดียวเลยก็คือหน้าเป้านั่นเองครับณเวลานี้นะครับผมมองทิศทางว่าน่าจะไปสกอร์สูงแน่ๆศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกนะฮะเป็นเลกที่2นะครับแอสทาน่าเปิดบ้านเจอกับดินาโมซาเกร็บคู่นี้เตะกันในเวลา 3 ทุ่มแฮนดิแคปแรกเปิดมาให้ดินาโมซาเกร็บนะครับบุกมาต่อครึ่งลูกและจากเกมที่แล้วนะครับที่คู่นี้แข่งกันดินาโมซาเกร็บเปิดบ้านถล่มทางด้านแอสตาน่าไป 4-0 เลยซึ่งเกมนั้นนะฮะเจ้าบ้านต่อ 0.75 ก็เป็นดินาโมซาเกร็บที่หวานเจี๊ยบไปนะครับและสถิติ 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านแอสตาน่านะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไป 3 ทำเงินไป 3 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดครับเล่นเกมเยือนบุกไปแพ้ให้กับคายซีซา SK นะฮะ 1-0 ในเกมลีก ส่วนดินาโมซาเกร็บ 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ทำเงินไป 6 จบเกมสูงไป 7 เกมล่าสุดเล่นเกมลีกครับบุกไปชนะอิสทรา 1961 พูลาครับ 3-0 ฟอร์มยังไม่แผ่วนะฮะสำหรับดินาโมซาเกร็บฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังสุดครับแอสตาน่ายิงไป 10 เสีย 11 ผลต่างลบ 1 เฉลี่ยยิงได้ 1 ลูกต่อเกมส่วนดินาโมซาเกร็บยิง 22 เสียไป 9 ผลต่างบวก 13 เฉลี่ยยิงได้ 2.2 ลูกต่อเกม แฮนดิแคปก่อนไหลราคาบนให้ดินาโมซาเกร็บครับต่อครึ่งลูกราคา 2 ต่อปอสูงต่ำกำแพงเปิดมาที่ 2.5 ราคา 2 อยู่ที่ 2.25 ครับ แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังฮะทางด้านแอสตาน่าถ้าเป็นฝ่ายรองในเลทราคาครึ่งลูกพวกเขาเจอราคานี้ 5 ครั้งผ่านได้ครั้งเดียวส่วนดินาโมซาเกร็บนะครับถ้าเป็นฝ่ายต่อเจอราคานี้ 5 ครั้งผ่านได้ 2 ครั้งสูงต่ำกำแพงที่ 2.25 แอสตาน่าเจอราคานี้ 5 ครั้งผ่านได้ 2 ครั้งส่วนดินาโมซาเกร็บผ่านได้แค่ครั้งเดียวครับแล้วถ้ามาดูฟอร์มปัจจุบันกันนะครับเจ้าบ้านแอสตาน่าเนี่ยฟอร์มหล่นไป 3 เกมแล้วนะครับ3 เกมนี้พวกเขาไม่ชนะใครทำกำไรไม่ได้ด้วยโดยที่เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นะฮะส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขาครับ 8 นัดที่ผ่านมาถือว่าสถิติดีอยู่นะครับชนะ 6 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครส่วนทางด้านทีมผู้มาเยือนอย่างดินาโมซาเกร็บครับผลงานอย่างดีเยี่ยมเลยเพราะว่าเกมเยือนที่ผ่านมาชนะมา 3 เกมติดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องหรือว่าเกมในลีกแล้วเกมนี้บุกมาเยือนนะครับโดยที่ตัวเองเนี่ยได้เปรียบอยู่ถึง 4 ลูกนะก็เห็นได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าทางด้านดินาโมซาเกร็บเนี่ยมีฟอร์มที่ดีกว่ามีทีมที่แข็งแกร่งกว่าเองขอเล็งดินาโมซาเกร็บที่เลทต่อครึ่งลูกนะครับว่าเกมนี้ดินาโมซาเกร็บจะเอาชนะแอสทาน่าได้ไม่ 1 ก็ 2-0 ครับจัดไป เป็นแมตช์กระชับมิตรระหว่างอาร์เซนอลนะครับเจอกับโมนาโกคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนแฮนดิแคปแรกเปิดมาให้อาร์เซนอลนะครับต่อ 1 ลูก อาร์เซนอลนะครับจบอันดับที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นที่แล้วแข่งไป 38 ทำได้ 84 แต้ม ส่วนโมนาโกจบอันดับที่ 6 ของลีกเอิงฝรั่งเศสครับแข่งไป 38 ทำได้ 65 แต้ม Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมา 3 ครั้งนะฮะซึ่ง 3 ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2014 แล้วก็ 2015 อีก 2 ครั้งครับอาร์เซนอลชนะไป 1 โมนาโกชนะไป 2 เกมล่าสุดโมนาโกเล่นในบ้านครับแพ้อาร์เซนอลไป 2-0 ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ครับทำเงินไป 5 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดนะฮะอุ่นเครื่องนะครับเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ 5-3 ส่วนโมนาโก 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 5 ทำเงินไป 3 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดครับอุ่นเครื่องบุกไปแพ้เจนัวครับ 1-0 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังสุดอาร์เซนอลยิง 22 เสีย 15 ผลต่างบวก 7 เฉลี่ยยิงได้ 2.2 ลูกต่อเกม ส่วนโมนาโกยิงไป 11 เสีย 15 ผลต่างลบ 4 เฉลี่ยยิงได้ 1.1 ลูกต่อเกมครับ ตัวหลักอาร์เซนอลวันนี้จะไม่มีชื่อของลินิวสันนะครับที่ได้รับบาดเจ็บที่นิ้วเท้านะฮะ และคาดว่าเกมนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าน่าจะใช้งานขุมกำลังหลักอย่างไคลฮาแวร์ต กราเบลเชซุส ทรอสซา และก็โอเตกาดนะครับส่วนโมนาโกเองนะครับพวกเขามีตัวผู้เล่นที่น่าสนใจอย่างอเล็กซานเดอร์โกโลวิน เบนเยแดเป็นแกนหลักในวันนี้แฮนดิแคปก็ไหลราคาบนให้อาร์เซนอลต่อ 1 ลูกราคา 2 ต่อ 1.25 สูงต่ำกำแพงราคาบนอยู่ที่ 3 ลูกราคา 2 อยู่ที่ 2.75 ครับแค่พูดชื่อทีมอาร์เซนอลเนี่ยก็ดูเหนือกว่าโมนาโกอยู่แล้วนะฮะขนาดยังไม่ได้ไปดูสถิติเพิ่มเติมนะเพราะต้องบอกว่าเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับพวกเขาทำผลงานได้ดีจริงๆส่วนโมนาโกครับไม่ได้มีผลงานอะไรที่หวือหวามากมายนักแต่ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกเขาเป็นทีมที่ทำกำไรได้ดีเช่นเดียวกันนะครับและยิ่งการเสริมทัพของอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหมาถูกจุดมาเป็น big deal ไม่ใช่1หรือ2ดีลมาถึง3ดีลเลยนะครับและถ้ามาดูสถิติเพิ่มเติมฮะเกมล่าสุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะบาร์ซ่าได้ถึง 5-3 เลยแต่ทางด้านโมนาโกฮะเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้เจนัวนะครับ 1-0 ดูจากฟอร์มแล้วก็ความได้เปรียบยังมองว่าอาร์เซนอลครับน่าจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะได้พอดูจาก passion ความจริงจังในการเล่นเมื่อเกมที่แล้วเนี่ยที่เอาชนะบาร์ซ่า 5-3 พวกเขาใส่เต็มในทุกตำแหน่งจริงๆครับแมตช์อุ่นเครื่องแมตช์กระชับมิตรเหมือนเป็นแมตช์กระชากมิตรเลยขอเล็งอาร์เซนอลที่ rate ต่อ1ลูกและคาดว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะเอาชนะโมนาโกได้ไม่ 2-0 ก็ 3-1 ฮะจัดไปโมเปิดบ้านเจอกับ HJK เฮลซิงกิเตะกันในเวลาเที่ยงคืนแฮนดิแคปแรกเปิดมาให้เจ้าบ้านโมครับต่อ 1.5 เกมที่แล้วครับคู่นี้เล่นกันในบ้านของ HJK เฮลซิงกินะครับเป็นเจ้าบ้านเอาชนะโมได้ 1-0 ซึ่งเกมนั้นเนี่ยโมบุกไปต่อครึ่งลูกกลายเป็น HJK เฮลซิงกิครับหวานเจี๊ยบไปฟอร์ม 10 นัดหลังสุดโมครับชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ทำเงินไป 7 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดครับบุกไปชนะสตาร์เบคในเกมลีก 1-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดเอาชนะชาร์ปบอกได้ 5-1 ส่วนเฮลซิงกินะครับ10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ทำเงินไป 2 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดเล่นเกมเยือนบุกไปชนะไซนาจูเอ็นได้ 2-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังสุดโมยิง 21 เสียไป 6 ผลต่างบวก 15 เฉลี่ยยิงได้ 2.1 ลูกต่อเกมส่วนเฮลซิงกิครับยิงไป 11 เสียไป 7 ผลต่างบวก 4 เฉลี่ยยิงได้ 1.1 ลูกต่อเกม แฮนดิแคปก็ไหลราคาบนให้เจ้าบ้านโมครับต่อ 1.75 ราคา 2 ต่อ 1.5 ครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาที่ 2.75 ราคา 2 เปิดมาที่ราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกแวะมาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกันก่อนนะครับ rate ราคา 1.5 โมเจอราคานี้และเป็นฝ่ายต่อเนี่ยผ่านได้ 3 ครั้งจากทั้งหมด 5 ครั้ง ส่วน HJK Helsinki ครับถ้าโดนต่อ rate ราคา 1.5 ผ่านได้ 1 ครั้งจากทั้งหมด 3 ครั้ง สูงต่ำกำแพงที่ 2.75 โมเจอราคานี้ 5 ครั้งผ่านได้ 3 ครั้ง ส่วน Helsinki ครับผ่านได้ 2 ครั้งจาก 5 ครั้ง พูดถึงฟอร์มของโมกันหน่อยฮะในช่วง 5 เกมที่ผ่านมาครับพวกเขาชนะไปถึง 4 แล้วก็แพ้ให้กับเฮลซิงกิเนี่ยแหละครับ 1 ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเดือดมากๆ 9 นัดที่ผ่านมาครับแพ้ไปแค่นัดเดียวชนะไปถึง 8 และจาก 8 นัดนี้ทำกำไรไป 6 เกมนะครับส่วน HJK เฮลซิงกิฟอร์มในช่วง 3 นัดหลังสุดชนะทุกเกมเลยไม่ว่าจะเป็นบอลลีกหรือว่าบอลถ้วยนะครับส่วนฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนถือว่าทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ 9 นัดที่ผ่านมาชนะได้แค่ 2 เกมครับเสมอไป 5 แล้วก็แพ้ไป 2 ทำเงินไปแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเกมนี้ตาม rate ราคาเลยโมเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่พอสมควร แต่ rate ราคาที่ผมเลือกนะฮะขอไปที่ 1.5 แล้วกันนะครับแล้วก็ต่อโมราคาว่าเกมนี้พวกเขาจะล้างแค้น HJK เฮลซิงกิได้โดยที่อาจจะยิง 2 ลูกขึ้นไปครับจัดไป